สถานการณ์ในปี 2553 ที่เกิดขึ้นรอบโลกนะคะ จะมีอะไรที่น่าจะติดตามกันบ้างค่ะ ติดตามได้จากรายงานของเราค่ะ สถานการณ์ต่างประเทศนะคะที่ทั่วโลกต่างจับตามองในปี 2553 ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของเศรษฐกิจของโลกค่ะ ซึ่งก็จะถูกขับเคลื่อนโดย 3 ภูมิภาคหลักนะคะ อย่างสหรัฐอเมริกา ยุโรป และ ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ค่ะ อย่างเช่นจีน อินเดีย และก็กลุ่มอาเซียนนะคะ ซึ่งในปี 2011 นี้ในกลุ่มประเทศหลักๆ ต่างก็ต้องเผชิญความท้าทายเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจให้เหมาะกับประเทศของตัวเองค่ะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษจากทีมข่าวต่างประเทศค่ะ
ครับ
หลายคนอาจรู้สึกว่าเศรษฐกิจยังคงซบเซา แต่ข้อมูลทางเศรษฐกิจระบุว่าโลกได้ฟื้นตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เริ่มต้นเมื่อ 2 ปีก่อนอย่างชัดเจน อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกอยู่ในระดับ 5% ดีกว่าที่คาดคิดไว้อย่างมาก นักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่าถ้าหากสหรัฐ ยุโรป และกลุ่มประเทศเศรษฐกิจใหม่ มีการปรับตัวถูกทิศทางแล้ว ในปี 2011 เศรษฐกิจโลกจะยังคงเดินหน้าต่อไปได้ สหรัฐอเมริกาอาศัยเงินดอลลาร์เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ รัฐบาลโอบามาตัดลดภาษีครั้งใหญ่ และประกาศอัดฉีดเงินจำนวนมหาศาลเข้าสู่ตลาด กดให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างเป็นประวัติการณ์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ แต่มาตรการของสหรัฐส่งผลให้ค่าเงินสกุลอื่นทั่วโลกแข็งค่า ผู้ส่งออกในต่างแดนพบกับความยากลำบาก หลายประเทศใช้มาตรการสกัดเงินทุนไหลบ่าเข้าประเทศ คู่ค้าของสหรัฐต่างบ่นว่าเงินดอลลาร์สหรัฐแทบจะกลายเป็นกระดาษที่เสื่อมมนต์ขลัง แต่ความเป็นจริงที่ขมขื่นคือ ณ วันนี้ยังไม่มีเงินสกุลใดทดแทนดอลลาร์สหรัฐได้ ประเทศต่างๆจึงต้องช่วยสหรัฐแบกหนี้ต่อไป ทางฝั่งยุโรป กรีซ และไอร์แลนด์ต้องขอรับความช่วยเหลือจากสหภาพยุโรปและ IMF จากปัญหาหนี้สาธารณะ และค่อนข้างแน่ใจว่าโปรตุเกสและสเปนจะต้องขอรับความช่วยเหลือเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นรายต่อไป สั่นสะเทือนความเชื่อมั่นต่อเงินสกุลยูโรที่ 16 ประเทศยุโรปใช้ร่วมกัน เศรษฐกิจยุโรปวันนี้ขับเคลื่อนโดยเยอรมนี ซึ่งมีอัตราเติบโตสูงที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามชาวเยอรมันจำนวนไม่น้อย ก็รู้สึกอึดอัดที่ต้องนำเงินภาษีของตนไปอุ้มประเทศยุโรปอื่น ที่ไร้วินัยทางการเงิน นักเศรษฐศาสตร์เยอรมันเคยเสนอให้ถอนตัวออกจากสกุลเงินยูโร และกลับไปใช้เงินสกุลของเยอรมนีเอง แต่รัฐบาลและธนาคารกลางของเยอรมนียังคงมีท่าทีสนับสนุนยูโรอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ปัญหาสำคัญของยุโรปคือภาคธนาคารที่ต้องได้รับการปฏิรูปอย่างเร่งด่วน เพราะธนาคารในเยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี ได้ปล่อยกู้ข้ามพรมแดนไปทั่วยุโรป เท่ากับว่าเมื่อเกิดวิกฤตในประเทศเล็กๆของยุโรป ชาติยักษ์ใหญ่ก็ต้องสั่นสะเทือนไปด้วย วิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐและยุโรปทำให้ความรุ่งโรจน์มุ่งมาทางเอเชีย แม้ว่าค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าจะทำให้ผู้ส่งออกต้องยากลำบาก อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงกว่า 5% ทำให้ผู้บริโภคต้องซื้อสินค้าแพงที่สุดในรอบ 10 ปี แต่อีกด้านหนึ่งนักลงทุนต่างชาติได้ย้ายฐานการผลิตมายังเอเชียมากขึ้น เงินลงทุนหลั่งไหลเข้าสู่เอเชีย เทียบเท่ากับยุคทองเมื่อ 10 ปีก่อน ปี 2011 รัฐบาลแต่ละชาติต้องแสดงความสามารถในการใช้นโยบายเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับประเทศของตัวเอง แตกต่างจากเมื่อ 2 ปีก่อน ที่ทุกประเทศล้วนใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการอัดฉีดเงิน ความท้าทายกำลังรอคอย เหมือนดักภาษิตที่ว่า สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคมเห็นดวงดาวพราวพราย